โตเผยมุมน่ากลัวของไบรท์ ที่ไม่มีใครเคยเห็นแต่รับมือได้ผมเอาอยู่ เป็นอีกหนึ่งคู่รักคู่หวานที่ได้สวมแหวนสู่ขอกันอย่างเป็นทางการแล้ว สำหรับคู่รักนักร้องหนุ่มโตศักดิ์สิทธิ์เวชสุภาพรกับผู้ประกาศข่าวคนสวยไบรท์พิชญทัฬห์จันทร์พุทธ ที่ล่าสุดได้ควงแขนกันถ่ายแบบขึ้นปกนิตยสารแพรว ต้อนรับเดือนแห่งความรัก พร้อมเปิดใจให้สัมภาษณ์ในมุมที่หลายคนอาจจะไม่เคยรู้มาก่อน โดยไบรท์ได้พูดถึงเรื่องราวความประทับใจในตัวของโตว่าเป็นคนสม่ำเสมอ เหมือนเป็นกราฟที่ขึ้นตลอดแต่ไม่ได้พุ่งปรี๊ดจะมีช่วงที่นิ่งบ้าง แต่ก็ค่อยๆขึ้น ทางด้านโตก็ได้กล่าวว่าสิ่งที่ประทับใจในตัวไบรท์ผมรู้สึกว่าผมสามารถคุยอะไรกับไบรท์ก็ได้ ผมสามารถอยู่กับไบรท์โดยที่ไม่จำเป็นต้องดูดีตลอดเวลาต้องดูฉลาดต้องดูรู้ทุกเรื่องเป็นทุกเรื่อง ผมสามารถพูดในสิ่งที่ผมไม่รู้ สามารถถามในสิ่งที่ผมไม่รู้ สามารถเป็นคนปกติได้เวลาอยู่กับเขา นี่คือสิ่งที่ผมชอบและประทับใจในตัวเขามากครับ เมื่อถามถึงมุม unseen ของกันและกันไบรท์บอกว่า ของพี่โต เป็นเวลาที่เขาเน่ามากจากการออกกำลังกายอันนั้นไม่มีใครเคยเห็นแน่ๆเหงื่อทั้งตัว จากหัวที่ตั้งหล่อๆอย่างนี้จะรีบไปหมดเลย อันนี้ไม่นับรวมกลิ่นที่ไม่มีใครได้กลิ่นแต่ไบรท์ได้กลิ่น ส่วนโตเล่าว่าไบรท์เป็นคนชอบทาแป้งสีขาวๆเวลาเป็นสิวอุดตัน สิ่งที่โหดกว่านั้นคือเวลาเขาไปซื้อของหน้าหมู่บ้านเขาก็จะทาสีขาวๆแต่เขาก็ใส่แมสผมก็ถามว่าไม่ลบออกหรอเขาก็บอกว่าไม่เป็นไรหรอกไม่มีใครจำได้ เรื่องความเงียบของโตนั้นทางด้านไบรท์ได้เล่าให้ฟังว่าเงียบมากถ้าสมมติว่าต้องเจอคนอื่นไปพบปะใคร เขาจะระมัดระวังดูแลเรื่องลุคซึ่งตรงนี้เราเข้าใจด้วยความที่เขาเป็นศิลปิน แต่ถ้าอยู่ด้วยกันสองคนเขายังไงก็ได้จะใส่รองเท้าแตะมัดผมจุกหัวลีบ ตรงนี้ก็จะเป็นเครื่องการันตีความเงียบของเขาได้ถ้าเจอคนอื่นเขาจะเต็มที่ถ้าอยู่กับเราก็จะสบายๆ เมื่อถามถึงมุมที่ไม่มีใครเคยเห็นของไบรท์โตศักดิ์สิทธิ์บอกว่า ทุกคนจะรู้จักเขาในมุมสดใสตายิ้ม คุณไม่เคยเจอเขาเวลาตาเอาเรื่องผมจะเรียกตาแบบนี้ว่าตาไม่เอาสักอย่าง พูดอะไรไปไม่เข้าหูแล้วพูดอะไรไปก็จะเอาแบบนี้ตาไม่ยอมตาเอาเรื่อง ไบรท์พิชญทัฬห์ได้พูดเสริมขึ้นมาว่า เขาบอกว่าตาไบรท์จะโตขึ้น สองสาม เท่า มีครั้งหนึ่งไบรท์กำลังทำตาโตอยู่กำลังหัวเสียอยู่เขาจับไบรท์ส่องกระจกดูตาตัวเองดูหน้าตัวเองเขาแย่ พอเราเห็นเราก็ขำไม่รู้ตัวว่าตาใหญ่ขึ้นประมาณสามเท่า โดยโต confirm ว่าตาน่ากลัวจริงเอาเรื่อง แต่ผมก็เอาอยู่ พร้อมทำท่ากำมือตัวเองและแบมือบอกว่า ผมเอาอยู่ ตรงนี้ชี้ไปที่มือ ถามว่าใครหึงกว่ากัน ไบรท์ชี้ไปที่โต ทางด้านโตบอกว่าไบรท์ก็ขี้หึงนะ ไบรท์บอกว่างั้นก็เท่ากัน เห็นเขาแบบนิ่มๆแบบนี้ เวลาหึง วิธีการของเขาเขาจะไม่พูด เขาจะนิ่ง พอเห็นเขานิ่งปุ๊บ เรารู้แล้วมีอะไรไม่ปกติที่เกิดขึ้น ส่วนสามคำที่ให้กันและกัน ไบรท์บอกกับโตว่า ขอบคุณนะ ขอบคุณในทุกๆอย่างที่โตทำให้ ตั้งแต่วันแรกๆของการเป็นแฟนมาถึงปัจจุบัน รวมทั้งเรื่องการเซอร์ไพรส์ เรารู้เขาอยากให้เรามีความสุขในช่วงเวลายากลำบากของชีวิต เพราะคุณแม่ไม่ค่อยสบายมีความเครียด ขอบคุณในทุกๆอย่างที่ทำให้ ขอบคุณที่อยู่ข้างๆ ขอบคุณที่เข้าใจ ทางด้านโตบอกว่า สามคำต่อจากคำว่าขอบคุณนะ ก็คือไปด้วยกัน นี่คือคำที่ผมพูดในวันที่ขอเขาแต่งงาน คิดมาแล้วว่าจะพูดคำนี้ เพราะทุกครั้งที่เจอเรื่องราวในชีวิต ไม่ว่าเรื่องดีไม่ดี เรื่องสุข เรื่องทุกข์ เรื่องที่หนัก เราจะบอกกันเสมอว่าเราไปด้วยกันนะ เราจะผ่านไปด้วยกันเสมอ และเป็นประโยคที่ผมพูดกับเขา ซึ่งเขาก็จำได้ และเป็นประโยคที่เราพูดกันประจำ จากนี้ต่อไปไม่ว่าจะเจออะไรก็ตาม เราจะมีกันโตไปด้วยกันอย่างนี้นะ